อันนี้ก็เข้าสู่ paper นะครับ เดี๋ยวตัวแรกขอพูด AEON ก่อน เพราะว่า AEON ก็ประกาศงบเมื่อคืนนะครับแต่กำไรไตรมาส สาม ของบริษัทนะครับออกมา เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้าน ก็ถือว่าดีกว่าที่เราและตลาดคาดนะครับ ดีกว่าเราคาดประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ดีกว่าตลาดคาด สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ต้องบอกว่าภาพรวมๆเนี่ยมันจะมีตัวรายการพิเศษอยู่ด้วยประมาณ เก้าสิบ กว่าล้าน แต่ว่าถ้าไม่รวมเนี่ยก็ถือว่ากำไรนะครับบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ซึ่งเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ เพราะว่าต้องต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมานี่ก็ performance ของกลุ่ม non bank เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การที่บวกได้ Q on Q นี่ก็ถือว่าภาวะเนี่ยดูดีขึ้นนะครับ เอ็น พี แอล เนี่ยก็คงที่ Q on Q นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสาม พันล้าน แต่ว่าตรงนี้ก็ทำให้ Credit Cost เนี่ยลดลงมาได้เหลือที่ แปดเปอร์เซ็นต์จาก แปดจุดเจ็ด อันนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นใน Q on Q นะครับ แล้วก็อีกนิดนึงก็คือเรื่องของตัวตัวเลขที่เป็น เอ็น พี แอล เลยเนี่ยก็ทั้งก้อนเนี่ยก็เป็นเป็นตัวที่ลดลงได้นะครับ อันนี้สาเหตุเนี่ยของการลดลงทั้ง Q on Q กับ Year on Year สำหรับตัว ก้อนใหญ่เนี่ยมาจากการเก็บหนี้ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ใน AEON เองเนี่ยก็จะมีการปรับโครงสร้างหนี้กับลูกค้าอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ทำให้ภาพของตัว เอ็น พี แอล ที่คงค้างเนี่ยมันทยอยลดลงได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการลดการปล่อยกู้ จะจำได้ว่า AEON เนี่ยก็จะค่อนข้าง strict ในการเพิ่ม loan growth พอสมควรในช่วงที่ผ่านมาหลาย quarter เลยนะครับ ถ้าย้อนไปน่าจะประมาณสัก สามสี่ quarter เลย การลดการปล่อยกู้แบบเยอะๆเนี่ยมันทำให้ภาพของตัวพอกู้พอเงินกู้มันไม่ได้โตเยอะ แล้วก็จัดการเรื่องของหนี้ที่มีอยู่เนี่ยก็ทำให้ภาพของ เอ็น พี แอล เนี่ยมันดูดีขึ้นด้วย สินทรัพย์ต่างๆก็ดูสินทรัพย์ดูดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าภาพเนี่ยจัดการมาได้ระดับหนึ่งละ ก็เชื่อว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราจะเริ่มเห็น AEON เริ่มบู๊ในเรื่องของการเพิ่มของตัว Loan Growth มากขึ้นนะครับ แล้วเราก็มองว่าทั้งปีของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยน่าจะโตได้ประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ สองพันยี่สิบสี่ นี่ก็ไม่ยังไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือติดลบไป แต่ว่าปีนี้จะกลับมาโตได้ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าดูดีขึ้นเลย แล้วก็อย่าลืมว่าโดยภาพของ non bank เนี่ยก็อาจจะมีประเด็นที่แบบ ใช้คำว่าไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับความช่วยเหลืออะไรต่างๆของรัฐเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็แล้วก็เรื่องของตัวประกาศกนง.ที่ว่าอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยอะไรต่างๆ sentiment มันอาจจะดูไม่ได้มีเป็น positive มาก แต่ว่าภาพของ AEON ที่จะพลิกกลับมาเป็นบวกได้ปีนี้ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจประกอบกับราคาที่มันลงมาเยอะเนี่ยตอนนี้ก็เทรดที่ เก้า เท่าเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าถูกมาก ก็เลยแนะนำซื้อนะครับ เป้าหมายราคาก็เหมือนเดิมที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านนะครับ อีกตัวจะเป็น ITC นะครับ เพราะว่า ITC เมื่อสักครู่ก็เกริ่นไปบ้างแล้ว อันนี้ก็เป็นว่าได้คุยกับผู้บริหารนะครับ เป็น analyst meeting นี่ก็ preview ไตรมาสสี่ก่อนนะครับ ก็จะเป็นกำไรที่ แปดร้อยสิบ ล้าน อันนี้ก็จะบวกประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ year on year แต่จะติดลบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q อันนี้ก็เป็นภาพเดียวกันกับ เอ ไอ เลยนะครับว่า year on year โอเค แต่ว่า Q on Q เนี่ยลดลงเยอะ รายได้ก็จะมีการลดลงนิดหน่อย year on year นะครับ แล้วก็บวกนิดนึง หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ต้องบอกว่ามันมีเรื่องของหยุดเทศกาลนะครับทำให้การขนส่งเนี่ยถูกเลื่อนไปเป็นมกราอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่สั่งซื้อแล้วนะครับ นี่ก็ทำให้ยอดขายเนี่ยไม่ได้โตมากอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ อีกเรื่องก็คือ Margin เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าช่วงปลายปีทูน่ามันแพงขึ้น Margin ก็มีกระทบนิดหน่อยนะครับอ๋อพูดผิดทูน่าลดลงนิดนึงนะครับ Margin เขาก็จะเรียกว่าดีขึ้น แต่ว่าส่วนของอันนึงที่เป็นที่เป็น Q on Q เนี่ยจะลดลงเพราะว่าเรื่องของตัวมันมีการบันทึกกลับของสินค้าบางบางกลุ่มนะครับในช่วง สองถึงสาม ไตรมาสที่ผ่านมา ซึ่งจะทำให้ตัว Margin ของบริษัทใน quarter สอง quarter สามเนี่ยมันดีกว่าปกติสักประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้มันไม่มีละในไตรมาสที่สี่ทำให้ Margin กลับมาสู่ระดับปกตินะเราจะเห็น Q on Q ตัว Margin จะลดลงประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เซอร์ไพรส์นะครับ ต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนละกันก็ถือว่าภาพรวมก็ไตรมาสสี่ก็เป็นไปตามคาดนะครับ แต่ว่ามันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในการขายบริหารเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่ง book เข้ามาก็คือตัว Project Tailwind นะครับ ถ้าตาม ที ยู เนี่ยเราก็จะจะพอจำได้ว่า ที ยู เขามีการประกาศไม่ไม่นานมานี้ว่าเขามีมีโปรเจกต์ที่จะเป็น transformation ของทั้งกลุ่มเนี่ยใช้เงินพอสมควรเลยนะครับ ประมาณสักน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบ ล้านเหรียญนะครับ อันนี้ก็เพื่อที่จะปรับโครงสร้างในเรื่องของระบบของบริษัททั้งหมดอะไรประมาณนี้ซึ่งโปรเจกต์หนึ่งก็เป็นตัว Tailwind เป็นของ ITC นะครับ อันนี้ก็จะเริ่ม book ค่าใช้จ่ายเนี่ยเริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะทำให้เราจะเห็นค่าใช้จ่าย เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่เริ่มเห็นละ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นตัว จี เอ็ม ที ที่เมื่อสักครู่คุยกันเนี่ย ถึงแม้ ITC รายได้จะไม่ถึง เจ็ดร้อย ล้าน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญยูโร แต่ว่าไปอยู่ในกลุ่ม ที ยู ซึ่ง ที ยู ถึงเนี่ย <coughs> ก็ทำให้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องถูกกระทบด้วยนะครับ แต่ว่าเรื่องของผลกระทบเนี่ยต้องบอกว่าการจัดการในกลุ่มเขาเองก็อยู่ในช่วงของการที่ศึกษาว่าจะแบ่งหรือว่าจะต้องมีอะไรชดเชยกันยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมๆเนี่ยก็ต้องถือว่ามีความเสี่ยงที่ ITC จะต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ จากเดิมเนี่ยจ่ายอยู่เฉลี่ยประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ถ้าสมมติเอา จี เอ็ม ที เข้ามาตรงๆเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เท่ากับว่า ITC ต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นเป็นประมาณสัก สิบ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เราก็เลยทำ sensitivity มาให้ดูแล้ว <coughs> ภาษีที่เพิ่มขึ้นทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะกระทบกำไรประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผลกระทบของกำไร ITC จะอยู่ที่ลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แต่อย่างไรก็ตามอันนี้ก็ต้องต้องต้องเรียนว่าอันนี้ถือว่าเป็น worst case scenario ละกันนะครับ เพราะว่าถ้ามีการจัดการ เพราะในรายละเอียดของ จี เอ็ม ที เนี่ยมันต้องย่อยลงไป ในหลาย ๆ ส่วนอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะ เป็น สิบสาม หรือ สิบสี่ ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าผลกระทบมันก็ต้องยอมรับว่าไงมันก็ต้องมีบวกเข้ามาแน่นอนนะครับ นี่ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ภาพของ ITC เนี่ยจะจะดูใช้คำว่าแย่ลงละกันสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า มันจะกระทบกำไรตรงๆเลยนะครับ ก็ทำให้ตรงเนี้ยเราก็เลยมีการปรับประมาณการนะครับ ทั้ง Project Tailwind ที่มีค่าใช้จ่ายเข้ามา แล้วก็รวมถึงตัว จี เอ็ม ที ที่มองเนี่ยน่ายังไงก็ต้องกระทบแน่นอน ก็เลยมีการปรับประมาณการของปี สองพันยี่สิบห้า ลงนะครับ ก็ทำให้ตอนนี้ปรับคำแนะนำจากซื้อเป็นถือนะครับ ITC แล้วก็ราคาเป้าหมายเนี่ยก็ลดลงด้วยเหลือเพียงแค่ ยี่สิบสอง บาทนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าผลกำไรเอ้ยผลกระทบของ จี เอ็ม ที เนี่ยมันมีผลพอสมควรเลยทีเดียวนะครับนั้นก็ตอนนี้ก็ถือว่าแนะนำเป็นถือปุ๊บก็ switching ไปเป็น เอ ไอ น่าจะดีกว่าสำหรับตัว ITC นะครับ นี่ก็เป็นตัวผลกระทบซึ่งต้องบอกว่า ITC เป็นตัวแรกเลยที่ เห็นชัดๆละผู้บริหารเองก็ยอมรับด้วยว่ากระทบแน่นอน อันนี้เลี่ยงไม่ได้แน่ๆก็แล้วเราน่าจะเริ่มทยอยเห็นภาพนี้ในในการ preview แล้วก็รีวิวของไตรมาสสี่สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า มากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นประเด็นซึ่ง เชื่อว่าน่าจะกดดันตลาดเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าหลายๆตัวใหญ่ๆก็ทำให้ต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้น แล้วก็อย่างที่เรียน ITC เขาก็มี บี โอ ไอ มีอะไรนะ ก็มันก็ overrule ไปนะครับ บริษัทก็ยอมรับว่ายังไงก็คงต้องมีการปรับภาษีขึ้นแน่นอนครับ
ก็ list ที่เคยให้ดูอย่าง Delta gulf อะไรพวกนี้ก็โดนนะครับ
อืมใช่ครับ